ตอนแรกที่คุยกันนะครับ พี่แค่ยี่ห้อก็ได้พี่ไม่ต้องเจาะจง ผม4คน1
รายการ2 1ฟูจิ
อภัน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเปิดแผ่นป้ายทายกล้องฟิ
ถ่ายกล้องฟิ ล์มโอ้โห
ล์ม วันนี้ก็จะเป็น EP แรกของเรานะครับ
ครับ
ได้รับเกียรติมาจากพี่ CUTJUNG ครับ จากช่อง CUTJUNG ใช่พี่
เกลียดเลยนะ ครับ
CUTJUNG เป็นอะไรไหนมาเล่าสิ
สวัสดีครับสวัสดีครั้งครับผมเป็นช่างภาพ ก่อนหน้านี้ก็เคยเป็นช่างภาพยูทูบเบอร์มาก่อนแต่ว่าตอนนี้มาเป็นช่างภาพ wedding แล้ว
ยูทูบเบอร์ชื่อดังไหม
ดังในระดับหนึ่ง
ถ้าดังมากให้เป็นไงยูทูบเบอร์
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่แล้วเกมนี้มันจะเป็นเกมง่ายๆแค่ขี้มูกเนี่ยแค่ขี้มูกง่ายไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ ง่ายแค่ไหนแค่ขี้มูก ง่ายง่ายง่าย
ง่ายเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะมาบอกกติกาให้ท่านผู้ชมฟังกัน
ครับ ครับ
กติกาของเกมนี้มีอยู่ว่าเราจะให้พวกเราใช่โจทย์ผมยังไม่เคยเห็นนะ
ครับ ครับ
โจทย์เนี่ยก็จะเป็นรูปของกล้องฟิล์มเป็นแค่ส่วนใดส่วนหนึ่งของกล้องฟิล์มตัวนั้นๆแล้วให้เวลา10 วิหลังจากกดกระดิ่งแล้ว อย่างเงี้ยปุ๊บนับ 1 2 3 4 5 6 โอเคแล้วให้ตอบถ้าตอบทันได้คะแนนโดยโจทย์ของเราจะมีง่าย5ยาก5 ข้อที่ง่ายจะมีแต้ม1 คะแนน
2 3 4 โอเคโอเคโอเค ครับ ครับ 1
ข้อที่ยาก 3คะแนนแต่ว่าคนที่ตอบผิดหรือตอบไม่ทันจะต้องโดนบทลงโทษ
3 โอเค นั่นคือ
ขอเสียงปรบมือ บทลงโทษของเราก็คืออันนี้คือคลิปที่ใช้ล้างฟิล์มนะครับคลิปหนีบฟิล์ม
ของจริงเลยที่ใช้อยู่ในร้านเลย
ของจริงเลยต้องบอกว่าคลิปตัวนี้มีความพิเศษมากเพราะว่าหนีบแน่นเฮีย
อ้าว
แล้วต้องโดนหนีบหน้า
ใช่กี้ผมลองหนีบแล้วเนี่ยยังเจ็บเลย
ถ้า ใช่ต้องโดนหนีบโอ้ยเจ็บอ่ะเจ็บอ่ะเจ็บอ่ะโอเคโอเค
ผมลาแล้วครับผมสวัสดีครับ
ตั้งสติตั้งสติกัน
เจ็บ
เจ็บมาก
นี่หนีบ
เอ้ยโอเคโอเคโอเคอยู่โอเคอยู่มันโอเคแก้มอะไรเงี้ยแต่แบบ
ยังพอได้พอได้
ยังพอได้ แต่มันขอบได้ไม่เป็นไรหรอก
ไหน
แดงมากอ่ะ
พร้อมไหม
พร้อม
พร้อมแน่นะ
พร้อมเร็ว
โอเค3 4เริ่ม
เอายักษ์เหรอ
ยัง
เอามา
ยาชิก้าทีที
อะไรต่อดีดี
ยาชิก้าจีที
ไม่อะไร
อีเล็กโต35
เคี้ยวแม่ง เอ้ยตบปะถูกครับ
โอ้โห
เสียชื่อเนี่ย ทำคลิปรีวิวกล้องอะไรวะ โทษ
อันแรกๆผมแบบเอ้ยหนีบผมก่อน
soft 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 soft
เรา มาดีมาดี
โอเคโอเค เอานะรอบที่2ถ้าพร้อมแล้วเริ่ม
ครับ ใครก่อนนะกล้อง replay มีพี่อ๋อโอเค
พี่ได้ replay
ฟูจิ ฟูจิอะไรวะฟูจิ
5 4 3
ฟูจิ มิ
2 1 ฟูจิคลาสครับเป็นตัวนี้เป็นฟูจิคลาสตัวแรกที่เป็นเลนส์38
อภัน ไอ้เหี้ย ครับ
f 2 2.6 ไม่ใช่ครับ
แล้วเป็นตัวสุดท้ายไหมรู้สึกอันนี้
มันจะมีคลาส 2 ที่เป็นคลาส W กับคลาส S ด้วย
อ๋อ
ใช่ แต่ตัวนั้นจะเป็น f 2.8 แล้วว่าผมเห็นว่าเป็น compact ปุ๊บเลนส์38 f 2.6 เนี่ยมีอยู่ตัวเดียวละ
เออคุณรู้ขนาดนี้ผมก็ไม่รู้แล้วครับ
ใช่ เพราะว่าถ้าเกิด
มั่นใจมากใช่ไหม
อะไรนะ
มั่นใจมากใช่ไหมถ้าอันนี้ผิดทั้งสองคนจะทำโทษร่วมกันนะ
ไม่ แต่ว่าต้องบอกก่อนว่าเขาอะมีอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเกิดหนังอะ
ครับ
มันเป็นหนังสีเนี้ยสีเทาอ่ะอาจจะเป็นตัว Rollei AFM 35ก็ได้ ซึ่งเป็นตัวกล้องเดียวกัน ใช้เลนส์เดียวกัน
เออผมว่า
อาจจะเป็น Rollei 35 AFM ไม่ใช่มึง
Rollei 35 อ๋อ
นี่
โอเคหนึ่ง
อ่ะ
โอเค
เอาคำตอบสุดท้าย
เฉลย Rollei 35 AFM
คำตอบตัว เอาไม่ใช่ฟูจิเหรอ เอากี้คุณตอบฟูจิอ่ะ
นี่ ไม่ผม
คุณตอบฟูจิคุณตอบฟูจิยึดคำตอบเลย
เอ้ย ให้ผมเถอะ
โอเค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 
แต่มันคือรุ่นเดียวกันแล้วแหละ
น่ารักน่ารักน่าร
เออน่ารักติดกิฟติดกิฟ
ักคิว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 ตัวเนี้ยสวยมากเพราะว่ากล่องจะเป็นสีเขียวแล้วมันจะตั้งฉากมาใน ประมาณ 45 องศาเดี๋ยว insert รูปให้ดูตัวเนี้ยสวยมาก
อ่า โอเค
หนึ่ง
โอเค
สองสาม
ไป
นิคอน FM2
ไม่ใช่ค่ะผิด
ผิด
FE2
แล้วต่อแล้วยังไงก็ผิด
โอเค ข้อนี้ไม่มีใครได้แต้มนะ
โอ้ ไม่โหเก่งมากเลย
เนี่ยค่ะ
คือ
โอ้ FM2 ไม่มีสีเงินใช่ไหมมีแต่
ก็
มี
สีดำ
แต่คือข้อนี้ต่อให้เป็นผมอะก็ตอบไม่ได้ แต่ว่า ถ้าเกิดเห็นเยอะกว่านี้นิดนึงตรงที่ dial อะผมจะรู้ว่ามันเป็นมีปุ่ม auto
อ๋อ
นิดนึง โอเค อันนี้ผมจะไม่
โอเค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  โอ้โหเจ็บไหมเนี่ยกี้
<laughs> เจ๊
เจ็บไหมเนี่ย
โอเคเราจะไปอย่างรวดเร็ว
โอเค 3 4 ไป เป็น Rolleiflex GX ครับ เป็นรุ่น Limited Edition ที่เคยรีวิวไป ในช่องด้วย รุ่น Jersey Camera ถูกต้องนะครับครับ Jersey Limited เห็นไหมคนเก่งๆเขาเป็นอย่างนี้
ครับ
พี่พักก็แกงเลย
หนีบเลียง เฮ้ย แต่เขากดเร็วนะ เขาอาศัยกดเร็ว 3 4 เริ่ม
เอายังเจ็บ มันกดสิวเลย
โอเคไป
ยัง เอาคิดก่อน
ขอตัวช่วยครับ
ตัวนี้นะคะเป็นกล้องฮาเฟ
โหฮาเฟลนี่ไม่รู้เลย
5
ยอม
4โอเค Olympus Pen F ครับ เป็น Olympus Pen F ตัวแรกครับ รุ่นนี้มีอยู่ 3 รุ่นก็คือ F FT
เอาออกก่อนก็ได้
ใช่ไหมแล้วก็อีก F หนึ่งอะอะไรนะจำไม่ได้อะแต่ว่าเป็น
โอ้เอาจริงผมโอ้โหถ้ามาแค่ตัว
Olympus F ชัวร์
F แค่นี้ผมไม่รู้หรอกถ้าแบบว่ามีโอลิมปัสแล้วแบบ
ก็ถ้ามีโอลิมปัสมันก็จะง่าย
มันก็มีคำว่า Pen นี่ก็มีคำว่า
แต่ F อันเนี้ย F อันเนี้ยมีแค่กล้องตัวนี้ที่มีไง
Pen นี่ เออเพราะว่าเป็น
อ๋อ
F แบบกอธิกใช่
อ๋อโอเคโอเค
โอ้ยสงสารนะเอาผม
โอเค เอาผมย้ายไปที่ผม
เหมือนเอาผมมาแกงเลยอะ
เริ่ม
ต่อไปจะเป็นแบบยาว
อ๋อยากแล้วเหรอนี่ผ่านมา 5 ข้อแล้วเหรอ
โอ้โหกินนี่ยะ
ใช่ค่ะห้าข้อแล้วเร็วมาก
เนี่ยผมสี่คนหนึ่ง เฮ้
โอเค
ไม่แต่มีข้อหนึ่งเราตอบกันไม่ได้ไง
อ่า
Leica M2 Button Rewind แล้วก็เป็น Small Window ด้วยครับ ตัวนี้จะไม่มีตัวตั้งเวลาเห็นไหม
พี่เฉลยเลยแล้วกัน
ครับ
เออ พี่ฮัทครับ
ครับ
เอ้ยพี่คัทครับขอโทษครับ
เอาหูเจ็บเอาไหม
หูเจ็บผมว่าหูเจ็บ
เออ
หรือเอานิ้ว
พี่ว่าหูเจ็บ
เบาๆเบาๆพอได้ปะพอได้ปะโอเคพอได้
เอาได้
โอเคพร้อมนะ อันต่อไป
คุณพลาดเดี๋ยวกันคุณพลาดแล้วที่คุณ
ที่มาคนแรกเนี่ยคือถ้าผมรู้ว่ามันโดนลงโทษแล้วผมไม่มาแล้ว
ไม่ ที่คุณไม่หนีบหน้าผมเนี่ยคุณพลาดแล้วอ่ะเริ่ม
ไลกา M6 ผมรู้แค่นี้ TTL
ใช่ป่ะใช่ป่ะ
ใช่
ไม่ใช่
ใช่ป่ะ
อ๋อนี่มันไม่ใช่ฟิล์มเหรอ
ฟิล์มฟิล์มฟิล์มหมดเลย
ฟิล์มให้จริงก็ ผมก็ช้ากว่าคุณแค่ผมกดช้านั้นน่ะ
เอายัง M6 ไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยคุณ
อ่ะให้เดาอีกทีให้เดาอีกทีให้โอกาสให้
ขอตัวช่วย
เออลืมคิดตัวช่วยมา
ผมช่วยก็ได้ผมช่วยก็ได้
เออเป็นเลขคู่นี่แหละเป็นเลขคู่นี่แหละ
เลขคู่เหรอ
ผมช่วยเป็นเลขคู่
เดี๋ยว M2 เนี่ยไม่มีจุดแดง
สาม
M4
M4 อะไร
คืออย่างนี้
M4 ผมไม่รู้ลึกอะผมรู้แค่
โอเค
M4
ให้ก็ได้ให้ก็ได้ให้ก็ได้
เออให้ผมเถอะ
เอาให้
มันคือ
ให้ก็ได้ มันคือ M4-P ครับเป็น Leica ตัวแรกๆที่มีวิว 28 มิลลิเมตรใช่ผลิตในปีเนี่ย
อ๋อ
1983
อ่า
ใช่แล้วก็ตัวเนี้ยคนที่ได้ Leica จริงๆจะไม่ค่อยซื้อกันเพราะว่ามัน made in Canada ไม่ได้ made in เยอรมนีแต่ว่าข้อดีก็คือมันสามารถใส่
อ่า พอเหอะเออพอโอเคโอเคผมเจ็บ
มอเตอร์ได้แล้วก็มีวิว 28 โอเค
ผมเจ็บผมเจ็บผมไม่หนีบด้วย
ไม่ต้องอธิบายนาน
อ่ะต่อไป
เออ
อ่ะ3 4ไป
โอ้ยยาก
Lomography Sprocket Rocket ครับ
รู้ได้ไงวะ
เป็นกล้องที่ถ่ายได้เหมือน Expand ครับ
โอ้ยเอาออกเถอะเอาออกเถอะรำคาญ
เจ็บมากเลยกี้
นี่ผม
ละ ผมแน่
อุ้ยผมไม่เคยเห็นเลยนะ
ใช่มันเป็นกล้องแบบเหมือนกล้องป๊อกแป๊กนะแต่ว่ามันถ่ายได้เป็นเฟรมยาวๆเหมือน Expand เลย ใช่
แต่ไม่ค่อยเห็นคนใช้ไหมครับรู้สึกว่าไม่ค่อยเห็นคนใช้
ใช่แล้วก็ ไม่ค่อยมีคนใช้แต่ว่าถ้าเกิดเราใช้เป็นอะถ่ายรูปสวยมากแล้วถ่ายรูปเซลฟี่ได้ด้วยโอ้
อันนี้ไปเลยหนีไป
ระยะเท่าไหร่ครับตัวนี้
ตัวนี้น่าจะตีประมาณสักต่ำกว่า24 มิลลิเมตรอะครับใช่เป็นกล้อง
อืม
Lomo ตัวหนึ่งที่น่าสนใจมาก
ครับผม
โอเค
เหลืออีกกี่ข้อครับเนี่ย
สอง เอาแค่ยี่ห้อก็ได้นะ
ตอนแรกที่คุยกันนะครับพี่แค่ยี่ห้อก็ได้พี่ไม่ต้องเจาะจง
เอาแค่ยี่ห้อก็ได้ไง อันเนี้ยโอเคสงสาร
โอเคอ่ะ 3 4ไป
เอายัง
ฮัสบัต ทีนี้ที่ดูอะไรวะมี F มี H มี D ใช่ไหมใช่ไหม สักตัวหนึ่งอะ
ให้
อ่ะลอง
ให้ที
เอา
ไม่ใช่ฮัส
อันนี้คือพิชนะแล้วแต่ลองถ่าย
ผมว่าน่าจะเป็นมันมี D ใช่ไหม หรือ F ที่กี้พูดทีนี้ให้ดูกันบ้านคือ F หรือ 50D 50D
แต่ ถ้าผมพูดนะผมว่า500
มันมี50ไหม
โหนี่รูปนี้ยากนะเนี่ยแป๊บนึงผมคิดว่าน่าเป็น 503 CX
โอ้โหถ้ามันตอบถูกนี่ใช่เลยเนี่ย
พร้อมไหมจ๊ะ
อ่ะลองดู
ความจริงก็คือผิดทั้งคู่ค่ะ
อ๋อเคียบ
เพราะว่าคือตัวก๊อ ปของ
ตัวกอล์ฟ
ของ
โอเคอ่ะเราโดนคนละอันโดนคนละอัน
พอเหอะพี่ว่ามันเจ็บนะกี้คือไม่อยากแกล้งไงยังจะทำพี่เลยเนี่ย
จะข้อสุดท้ายแล้ว เอาหูก็ได้เอาหู ให้พี่คัทก่อน
จะได้รู้ว่ามันเจ็บ
อ๋อคือถ้าพิมพ์เอาปุ่มชัตเตอร์มาคือรู้เลยอะ
มันต่างกันยังไงครับตัวนี้กับตัวครับ
ปุ่มชัตเตอร์มันจะอยู่ใต้เลนส์ของแท้แต่ว่าของปลอมของเคียบอ่ะมันเป็นกล้องรัสเซียใช่ซึ่งตอนนี้รัสเซียกับยูเครนก็กำลัง
อยู่ข้างๆอยู่ โอเคเราไม่พูดถึงเรื่องนี้ครับ
สงครามกันอยู่ โอเคแต่ว่าถ้าไอตัวนี้เห็นป่ะมันจะอยู่ใต้ที่กอฟิล์ม
อ๋อ แต่ว่าจริงๆกล้องรัสเซียนี่ดีนะเพราะว่าทำก๊อปเยอะมากแล้วรู้สึกว่าหน้าตาดูแบบสวย
คุณภาพดีแต่เสียง่ายไปหน่อย วัสดุไม่ค่อยดีพูดงั้นแล้วกันเขาเรียกว่า
ครับครับ ครับ
Hasselbladski ใช่ไหมเพราะว่า มันแบบรัสเซียไงก็เป็น Hasselbladski
โอเคโอเคโอเค
โอเคเอานะข้อสุดท้าย
สุดท้าย
หนีบจริงเล่นจริงนะ
หนึ่ง
2 3
อะไร
อะไรตอบได้เหรอ
ไลกา M1
พีท
มันเกี่ยวมันคือกล้องรัสเซียไหม
ให้ใบก่อนให้ใบก่อน
มันคือกล้องรัสเซียไหมใช่ไหมกล้องรัสเซีย
มีสิทธิ์
กล้องรัสเซียที่ทำเลียนแบบไลกา
มันคืออะไรล่ะ
มันคือ รัสเซีย <laughs> ไม่รู้ อันนี้ไม่รู้ มีตัวช่วยไหม
อันนี้ยากจริงผม
อ่ะแต่มาถูกแล้วมาถูก
ช่ วยตอบแล้วกัน
คืออันนี้ผมเคยเห็นตามพวกคนมาใช้มันเป็นกล้องรัสเซีย
อันนี้ไม่ทำโทษแล้วกันข้อนี้ไม่ทำโทษแล้ว
ผมว่าเฟส3ผมว่าเฟส3 พี่ว่าอะไรพี่ว่า
ที่มันเป็น มันมีอะไรบ้างให้ทายหน่อยจะได้รู้คือเหมือนเคยเห็น เฟกมันจะมีตัวเป็นคอกไหมคอกที่ใช่ไหมใช่ไหม
คอกอ่ะแต่ว่ามันไม่ใช่ตัวนี้ไม่ใช่ตัวนี้แต่ผมว่าเฟส3เฟส3
มันจะคล้ายๆกัน
3M อะไรเงี้ย
เฉลยนะ
ไม่ค่อยมีความรู้โอเคต่อ
โอเค โห
อ๋อซอกี้ ยากว่ะ
ไข่หนึ่งด้วย จบแล้ว
โอ้โหมันยากจริงนะใครจะรู้เนี่ย
ยาก ตัวนี้ตัวแรกเลย
ไหนบอกมีง่ายๆมีคอมแพคง่ายๆมาครับพี่
ก็ง่ายไงแรกๆไง
เฮ้ยผมยังตอบไม่ได้เลยโอ
ยังดี้อย่างน้อยผมได้1คะแนน แต่คุณได้ไปเท่าไหร่เนี่ย
อยู่ที่หน้าอยู่เท่าไหร่
โอ
อ่ะเดี๋ยว้เราไปสรุปคะแนนกันเลยคร
ครัั
บพี่คัทได้ไป
บครับ 2คะแนน
2คะแนน ส่วนผมได้ไปทั้งหมดแค่5คะแนนเท่านั้นเอง โจทย์มันยากมากเลยเดี๋ยวต้องบอกน้องแล้วว่าทำโจทย์ง่ายๆหน่อยแล้วกันไม่งั้น
ดูเต็มหน้าเต็มหูเลยครับ
โอ้
ผมเราอุตส่าห์แบบหนีบผมเขาคงไม่แกล้งเราหรอก
<laughs> ผมแกล้ง โอเค อันนี้ก็จบสำหรับ EP 1 ครับของรายการเปิดแผ่นป้ายทายกล้องฟ
ครับ ถ่ายกล้องฟิล์มิ
ล์ม
สนุกมากครับ
ครับ ถ้าเกิดใครอยากให้มี EP 2 3 4 ต่อไปนะครับ ก็
อย่า
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe จะได้เป็นกำลังใจอ๋อต้องแชร์ด้วย
กดแชร์ ครับ แชร์ด้วยต้องแชร์ด้วย
แชร์ด้วยแชร์ด้วย
แชร์ให้เพื่อนที่ไม่รู้จักมาดูครับ
นะครับ และสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ